เงินเดือนออกปุ๊บหมดปั๊บทำงานมาหลายปีแล้วเงินเก็บกลับไม่เพิ่มขึ้นเลย
Boost Camp ครั้งที่สอง สามวันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง สาม วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day สอง ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่สาม คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจมีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน สอง วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต
เราทุกคนเนี่ยต่างทำงานหนักกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมคิดไปหรือเปล่าว่าที่เราทำงานหนักอยู่ทุกวันเนี่ยมันเพื่ออะไรคะ เพื่อความมั่นคง เพื่อเงิน หรือเพื่อวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้จริงๆ วันนี้ค่ะฟิล์มจะพาทุกคนมาค้นหาคำตอบในชีวิตของคนทำงานประจำหลายๆคน กับคำถามที่ว่าเราจะสร้างอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไร ในฐานะคนที่ทำงานประจำอย่างเราเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม แล้วเราควรจะเริ่มต้นยังไงดี หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยคิดถึงอิสรภาพทางการเงินเลย หรือบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย อิสรภาพทางการเงินอะมันเป็นเรื่องไกลตัวฉันมากเลย ฉันเป็นแค่พนักงานประจำรับเงินเดือนทุกๆเดือน ฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินได้จริงไหม และพินจะบอกทุกคนว่าไม่เสมอไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพนักงานประจำเนี่ยก็สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้ เพียงแค่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องลงทุนอย่างไร หรือควรที่จะต้องเริ่มต้นยังไงดีค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกัน เส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันไม่เหมือนกับการวิ่งร้อยเมตรที่วิ่งแป๊บเดียวแล้วคุณถึงเส้นชัยเลย มันอาจจะเหมือนการวิ่งมาราธอนที่เราจะต้องแบบทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอและต้องมีการวางแผนที่ชัดเจนค่ะ ข้อหนึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเราจะต้องรู้สถานะทางการเงินของตัวเองก่อน เหมือนกับเวลาที่เราจะต้องเดินทางไกลอะค่ะ เราจะต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เรากำลังจะไปที่ไหน เรามีสัมภาระอะไรบ้าง แล้วเรามีน้ำมันเหลือเท่าไหร่ ก็เหมือนกับการที่เราจะต้องรู้รายรับรายจ่าย ทรัพย์สินหนี้สินของเราเป็นอย่างดี คือเราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าในแต่ละเดือนอะเรามีรายรับทั้งหมดเท่าไหร่ รายจ่ายทั้งหมดของเราเท่าไหร่ รายจ่ายอะไรบ้างที่จำเป็น รายจ่ายอะไรบ้างที่มันฟุ่มเฟือย อะไรที่เราควรจะลด อะไรที่เราควรจะเพิ่ม เราต้องเขียนออกมา หรือเราจะต้องจดบันทึกออกมา แล้วตอบตัวเองให้ได้แบบชัดเจน ซึ่งบางคนนะคะ ก็ตกม้าตายตั้งแต่ข้อนี้แล้ว คือไม่รู้เลยว่ารายจ่ายเรายังไง รายรับเราเท่าไหร่ ทำงานไปเรื่อยๆ อ้าว ทำไมไม่มีเงินเหลือเลย ทำไมไม่มีเงินเก็บเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมาก เราอาจจะลองใช้พวกแอปจดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจการเงินของเราและก็อุดรอยรั่วได้ถูกต้อง ข้อที่สองค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจสถานะทางการเงินของเราแล้วอ่ะ เราจะต้องมารู้หรือว่ามาตั้งเป้าหมายทางการเงินของเราด้วยเราต้องตั้งเป้าไว้เลยว่าอิสรภาพทางการเงินของเราอะหน้าตามันเป็นยังไงหรอ เราอยากที่จะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ แล้วพอเราเกษียณแล้วอะเราจะมีรายรับจากทางไหนบ้างเราจะมีเงินพอที่เราจะใช้หลังเกษียณไหม แบบเราไม่ต้องทำงานแล้วอะแต่ยังมีเงินใช้ในทุกๆวันไปจนคุณตายอะมีไหมนะคะ เราต้องวางแผนตรงนี้ให้ชัดเจนทั้งหมดเลย แน่นอนว่าคงไม่มีใครที่อยากจะทำงานไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะ คงจะต้องมีวันที่เราอะอยากเกษียณอยากไปใช้ชีวิตได้ออกไปท่องโลกไปท่องเที่ยว ได้ทำในสิ่งที่เรารักจริงๆ แบบไม่ต้องมานั่งทำงานอะไรที่เราทำเพื่อเงินแล้วอ่ะ อันนั้นคือชีวิตที่เราเกษียณได้จริงๆเนาะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะเกษียณนะคะ เราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เป็นคำถามที่เราจะต้องตอบตัวเองเนาะ เราจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว แล้วเรามีเวลาอีกกี่ปีเพื่อเก็บเงินไว้ใช้หลังเกษียณใช่ไหมคะ อีกคำถามหนึ่งคือเราเกษียณแล้วอะเราคาดว่าเราจะมีอายุอยู่อีกกี่ปี อ่าใช่ไหมบางคนบอกว่าโอ้ยฉันมีเงินใช้จนวันตายแล้วแต่อาจจะต้องตายอีกสองปีแล้วต้องตายเลยนะคะเพราะเงินหมดอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยสมมติอ่ะสมมติฟิล์มอายุสามสิบสองงี้ใช่ไหมคะถ้าวางแผนว่าเราจะเกษียณตอนอายุสี่สิบสมมตินะเท่ากับว่าฟิล์มมีเวลาอีกแค่แปดปีโอเคไหมมีเวลาอีกแค่แปดปีในการทำงานเก็บเงินแล้วคาดว่าเราจะมีอายุถึงกี่ปีสมมุติเราคาดไว้ว่าเราอาจจะอยู่ถึงแปดสิบโอ้โหแสดงว่าจากสี่สิบถึงแปดสิบอะเราต้องมีเงินใช้โดยที่ไม่ทำงานอะสี่สิบปีเลยนะทีนี้เราก็ต้องกลับมาหาอีกว่าไอ้สี่สิบปีของเราอะเราจะใช้เดือนละเท่าไหร่อ่ามันลึกซึ้งนะทุกคนถ้าเกิดว่าอ่ะสมมติฟิล์มคิดง่ายๆสี่สิบปีใช่ไหมสี่สิบปีคูณสิบสองเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบเดือนถ้าเราอยากมีเงินใช้เดือนละ สองแสน สมมตินะอันนี้ยังไม่ได้คิดถึงว่าโอ้โหอีกสี่สิบปีอีกแปดสิบปีเงินเฟ้อมันจะไปถึงไหนเนาะเอาง่ายๆ สองแสน คูณไปนะเท่ากับว่าบางคนคูณมาแล้วอาจจะตกใจนะฟิล์มต้องมีเงินเก้าสิบหกล้านในเวลาแปดปีอ่าบางคนว่าโอ้ปาดเหงื่อแล้วฉันทำงานอีกแปดปีเพื่อจะมีเงินเก้าสิบหกล้านเพื่อเกษียณตอนอายุสี่สิบแล้วมีอายุถึงแปดสิบทุกคนรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้นะคะบางคนอาจจะแบบโหไกลตัวจังเลยใช่ไหมมันจะเป็นไปได้ไหมเนาะแล้วถ้าคุณลองคิดดูดีๆถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยเราเก็บเงินเท่าที่เราเก็บทุกวันตอนนี้อาจจะฝากธนาคารหรืออะไรก็ตามมันเป็นไปได้ไหมกับแปดปีที่คุณจะต้องเก็บเงินเก้าสิบหกล้านบางคนอาจจะบอกโอ้โหเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วฟินจะบอกทุกคนว่าทุกคนอะหนีไม่พ้นการลงทุนถ้าเกิดว่าเราอยากจะเติบโตถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินอยากจะเกษียณมีเงินใช้อย่างสบายๆคุณหนีไม่พ้นการลงทุนค่ะเพราะการออมอย่างเดียวไม่สามารถที่จะให้สิ่งนั้นกับเราได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บออมอย่างเดียวถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนไปด้วยเราก็ต้องรู้ว่าสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนอะมีอะไรบ้างแล้วผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอะมันได้ประมาณเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเรารู้ข้อมูลนั้นแล้วอ่ะเราถึงจะคำนวณย้อนกลับได้ว่าเราควรจะต้องเริ่มลงทุนที่เดือนละเท่าไหร่นะคะเพื่อที่เราจะได้ฮิตเป้าหมายที่เราจะเกษียณในอายุเท่านั้นแล้วมีเงินเท่านั้นโอเคไหมคะทีนี้ฟิล์มมีเครื่องมือหนึ่งที่มันจะทำให้การคำนวณของเราอ่ะง่ายนะคะก็คือนี่เลยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Easy Calculator นะคะตัวนี้ทุกคนสามารถที่จะลองไปดาวน์โหลดมาใช้มาเล่นดูได้นะอ่ะฟิล์มลองเล่นให้ดูนะคะเราจะเข้าไปที่หมวด Compound Interest Calculator นะคะตัวนี้ปึ๊บอ่าเพราะว่าเวลาเราลงทุนอะสมมุติว่ามันได้ผลตอบแทนมาใช่ไหมเราก็เอาผลตอบแทนนั้นอะทบต้นไปเรื่อยๆนะคะใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นนะคะมันจะทำให้เงินเรางอกเงยเร็วขึ้นสมมุติ principal amount อันนี้เป็นเงินต้นของเราสมมุติว่าตอนนี้ฟิล์มมีเงินเก็บประมาณ ห้าแสน บาท ปึ๊บ monthly deposit อ่าลองวางแผนดูซิว่าเราจะลงทุนเดือนละเท่าไหร่อ่าสมมติวิมลงทุนเดือนละ สองหมื่น ใส่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรามีเวลาลงทุนอีกแค่แปดปีแปดปีเท่ากับเก้าสิบหกเดือนอ่าอันนี้สมมติวิมลงทุนในหุ้นอ่าดัชนีสมมติตัวเดียวเอาตัวเดียวกันนะเอาคิดง่ายๆ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะเป็นดัชนีตัวหนึ่งนะคะเป็น อี ที เอฟ ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะพิมดูมาแล้วว่าโอ้จากสถิติของมันอ่ะมันเติบโตประมาณปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะพิมก็ใส่ไปอ่ะโตปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นี่ เราก็ลองกดคำนวณไปเลยจากข้อมูลที่พิมพ์กรอกไปเนี่ยเงิน total principal อ่ะพิมจะมีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณสองล้านสี่เนาะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยประมาณสี่ล้านเจ็ดนะคะรวมแล้วนะแปดปีที่พิมพ์ลงทุนแบบเนี้ยนะคะพิมจะมีเงินทั้งหมดเจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นประมาณนะคะเห็นป่าวว่ายังไม่ hit target เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราทำยังไงดีเราจะได้รู้ตัวไงว่าเราอยู่ตรงไหนเราจะเฮ้ยทำงานเพิ่มขึ้นไหมจากเมื่อกี้เราคิดว่าเราจะเกษียณตอนสี่สิบอืมถ้าเราทำเงินได้แค่นี้มันอาจจะไม่พอเราอาจจะต้องไปเพิ่มเงินลงทุนไหมสมมติพิมสมมตินะสมมติว่าเราแบบทำงานได้มากขึ้นเงินเดือนเราเพิ่มขึ้นเนาะสมมติลงทุนเดือนละ สี่หมื่น อ่ะลองดูนะเพิ่มขึ้นเท่าตัวมันจะเป็นยังไงบ้างอ่า เราก็จะได้เงินขึ้นมาประมาณสิบสองล้านและอ่าก็ยังไม่พอเห็นไหมเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราปรับตรงไหนได้บ้างเมื่อกี้เกษียณตอนสี่สิบใช้เงินเดือนละ สองแสน อืมถ้าเกิดว่าใช้แค่เดือนละแสนห้าจะเป็นยังไงนะหรือใช้เดือนละแสนพอไหมอะไรอย่างนี้ไปลดตรงนั้นไหมหรือเราจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราเข้าไปอีกเพิ่มเงินเดือนเราหรือเราอาจจะเทรดเราเทรดเนาะสมมุติเราเป็นเทรดเดอร์เฮ้ยทำยังไงได้บ้างขยายพอร์ตไหมให้มีเงินต่อเดือนอะมากขึ้น อ่ะแล้วเงินที่เราจะเอามาลงทุนอะมันก็จะมากขึ้นตามไงทุกคนอย่างเงี้ยเราถึงจะเอ่อวางแผนได้ถูกต้องใช่ไหมคะหรือ เรา ทำงานไปอีกสิบปีไหม เกษียณตอนห้าสิบไหมอ่ะก็อาจจะสบายขึ้นใช่ไหมคะทำงาน ไปอีกสิบปีเนาะเราอาจจะเก็บเงินจำนวนเงินที่เราต้องเก็บอ่ะก็อาจจะน้อยลงอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปออกแบบการเงินของตัวเองดูแหละอันนี้เป็นแค่คอนเซปต์ให้ทุกคนดูคร่าวๆนะคะว่าเราคำนวณยังไงได้บ้างพิมลองดูนะสมมุติว่าเราทำงานเพิ่มอีกสิบปีเป็นสิบแปดปีใช่ไหมก็เป็นสองร้อยสิบหกเดือนอ่าอันนี้เป็นจำนวนเดือนทั้งหมดที่เราจะทำงานก่อนที่เราจะเกษียณโอ้ยไม่มีร้อยล้านแล้ว <laughs> hit target แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราลองเล่นดูได้ค่ะอันนี้ตัวอย่างที่พิมพ์ทำมาก็คืออ่ะเงินต้นเรามี ห้าแสน เติมเงินเข้าพอร์ตไป ดี ซี เอ กองทุนอ่ะประมาณเดือนละ สี่หมื่น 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 ใช่ไหมคะเป็นเวลาทั้งหมดสิบแปดปีนะคะผลตอบแทนต่อปีเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเห็นไหมเราก็จะ hit target ก็จะมีเงินประมาณร้อยล้านนะคะก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ อีกสี่สิบปีหลังเกษียณแบบมีเงินใช้เดือนละ สองแสน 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 แบบนี้นะคะอันนี้เป็นตัวเลขที่พิม ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน ทีนี้เราฟังแบบนี้แล้วอะเราก็ต้องลองไปเขียนดู ลองไปออกแบบการเงินของเราดูว่า ตอนเนี้ยที่ฉันทำงานอยู่เนี่ย ฉันมีเงินเดือนเท่าไหร่ รายรับทั้งหมดเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ลงทุนเท่าไหร่ ถ้าฉันจะเริ่มลงทุนวันนี้ ฉันจะต้องเริ่มลงทุนเดือนละกี่พันกี่หมื่นถึงจะ hit target อะไรอย่างเงี้ย ถ้าลองคำนวณแล้วโหมันห่างไกลมากเลย ฉันจะทำยังไงได้บ้าง ฉันจะเพิ่มเงินของฉันยังไงได้บ้าง เงินลงทุนในแต่ละเดือนเพิ่มยังไง หรือต้องมีความรู้อะไรเพิ่มหรอ ที่ฉันจะสามารถทำเงินได้มากขึ้น ลองไปวางแผนของตัวเองดูแล้วกัน ข้อสามค่ะ ทีนี้พอเรามีแผนเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้สำคัญมากนั่นก็คือในเรื่องของวินัยแล้วก็ความสม่ำเสมอ วินัยในการออมแล้วการลงทุนนะคะ ฟิล์มไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยฉันใช้ก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยไปออมหรือค่อยไปลงทุน อยากให้มองว่าการออมหรือการลงทุนอะเป็นส่วนที่จำเป็นที่เราจะต้องหักออกไปก่อนเลย ออมก่อนค่อยใช้จะดีกว่าใช้แล้วเหลือแล้วค่อยออมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ก่อนแล้วอ้าว เกิดเดือนนั้นเงินหมดแล้ว <laughs> ไม่มีเงินไปลงทุนแล้วอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผิดวินัยได้ผิดแผนได้ อย่างพวกเราเป็นเทรดเดอร์ใช่ไหมสมมุติว่าเราได้กำไรจากการเทรดแบบเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ใช่ไหมเราก็อาจจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไป ดี ซี เอ พอร์ตลงทุนนะคะอาจจะเติมเงินไว้อีกโยกเงินอะจากพอร์ตเทรดไปอีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตลงทุนนะคะเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ โยกไว้ก่อนเลยนะคะแล้วพอถึงวันถึงจุดที่เราจะซื้อหุ้นหรือซื้อ อี ที เอฟ ในจุดที่ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยซื้อในจุดที่ราคาดีนะคะก็เหมือนเป็นการ ดี ซี เอ ลงทุนไปเรื่อยๆแบบมีวินัยแบบนี้และถ้าเกิดว่าใครมีหนี้นะคะก็แนะนำให้ปิดหนี้ในตัวที่มีดอกเบี้ยสูงๆก่อนนะคะไม่รู้ว่าใครผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วก็ลองดูว่าตัวไหนเนี่ยดอกมันสูงกว่ากันนะคะก็พยายามปิดตัวที่ดอกสูงกว่าเพื่อลดภาระดอกเบี้ยที่ไม่จำเป็นค่ะทีนี้มาถึงคำถามที่หลายๆคนสงสัยเนาะว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราอย่างเงี้ยจะทำได้จริงหรอคำตอบที่ฟิล์มอยากจะให้ทุกคนนะคะคือมันทำได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราอะจะทำมันไหมจะเริ่มมันเมื่อไหร่และเราจริงจังกับมันมากแค่ไหนหลักฐานหนึ่งที่มันชัดเจนเลยนะคะนั่นก็คือพลังของการลงทุนแบบทบต้นหรือว่า compounding effect นั่นเองหลายๆคนก็บอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่แปดของโลกเลยคือเราจะต้องเริ่มให้เร็วค่ะเริ่มลงทุนให้เร็วไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เงินเยอะในช่วงแรกก็ได้เงินจำนวนน้อยๆก็สามารถที่จะเติบโตแบบ compound ไปเรื่อยๆในอนาคตได้นะคะคุณอาจจะไม่เชื่อเลยว่าอุ๊ยเงินแค่นี้หรอมันจะโตเป็นเงินก้อนใหญ่ในอนาคตนะคะมันทำได้ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้นนี่แหละทุกคนทีนี้การที่เราจะสร้างอิสรภาพทางการเงินนะเนาะมันก็มีตัวแปรหลากหลายเลยใช่ไหมเมื่อกี้ที่พิมยกตัวอย่างให้ดูเนาะแต่ตัวแปรหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ทุกคนมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็รวดเร็วอ่ะก็คือการเพิ่มรายรับของเราค่ะทีนี้เราจะเพิ่มรายรับของเรายังไงได้บ้างบางคนทำงานประจำเนาะอาจจะต้องแบบเฮ้ยเลื่อนขั้นไหมเพื่อจะได้เงินมากขึ้นได้เงินเดือนมากขึ้นหรือเราจะทำอะไรเสริมไหมทำอาชีพสองอาชีพสามอาชีพสี่หรืออ่ะอย่างฟิล์มเป็นเทรดเดอร์เนาะฟิล์มก็อยากที่จะแนะนำว่าเฮ้ยการเทรดเนี่ยมันมีเลเวลเลจมัน ทำให้เราอะสามารถที่จะปั้นเงินน้อยเป็นเงินมากภายในระยะเวลาที่น้อยได้ บางคนอาจจะมองว่าการเทรดเหมือนการพนันใช่ไหมคะ แต่สำหรับฟิล์มเนาะฟิล์มมองว่าการเทรดเนี่ยมันเป็นคานงัดที่ดีมากเลย เป็นตัวช่วยเราที่ดีมากเลย แต่คุณจะต้องมีความรู้อย่างลึกซึ้งนะ ต้องผ่านการฝึกฝนถึงจะกระโดดเข้ามาในวงการเทรดได้ แต่ถ้าเมื่อคุณทำได้ มันแบบเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยอะค่ะ มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะมาช่วยเติมเต็มเป้าหมายนี้ได้อย่างดี แล้วก็ได้อย่างรวดเร็วเลย อย่างที่ Bravo เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ได้สอนเฉพาะเทคนิคการเทรดใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็เริ่มมีการให้ความรู้เรื่องการลงทุนมากขึ้นจาก active to passive นะคะ เราได้กำไรจากการเทรดแล้ว เราเอาเงินไปทำอะไรต่อไปลงทุนตรงไหนต่อนะคะ เราก็มีสอนมีแนะนำให้กับทุกคนด้วย เพื่อสร้างให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ทางการเงินที่แบบแข็งแกร่งแบบรอบด้านเลย แล้วก็เพื่อสร้างให้ทุกคนไม่ใช่แค่รวยเร็ว แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมั่งคั่งอย่างมั่นคงค่ะ สุดท้ายนะคะ ฟิล์มอยากที่จะสรุปบทเรียนสำคัญสำหรับคนทำงานหรือคนทำงานประจำอย่างพวกเรานะคะ ที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินค่ะ มีอยู่ สาม ข้อหลักๆที่อยากจะให้ไปนะคะ ข้อที่หนึ่งให้เริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีเงินเยอะก่อนแล้วเริ่มลงทุนนะคะ เริ่มเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เพราะว่าพลังของการทบต้นเนี่ย compound interest เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ข้อสองเลยคือวินัยความสม่ำเสมอนะคะสำคัญกว่าเงินก้อนใหญ่ค่ะ การออมและการลงทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ข้อสาม เรียนรู้ตลอดชีวิตและเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับคุณ ความรู้ด้านการเงินเนี่ยมันไม่มีหยุดนิ่งเนาะแล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรแน่นอนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะได้ยินคำว่า high risk high return ใช่ไหมคะแต่ฟิล์มอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่า high knowledge high return ดีกว่านะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้อ่ะคุณสามารถที่จะควบคุมหรือสามารถที่จะลดความเสี่ยงในส่วนนั้นได้ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายรับหรือรายได้ของคุณได้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าเรารู้จักการเทรดและเราเทรดได้อย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ยมี mindset ที่ดีเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราอะไปถึงเป้าหมายได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะ สุดท้ายอยากที่จะฝากทุกคนไว้ว่าการที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีเงินเป็นร้อยล้านหรือพันล้าน หรือจะต้องมีเงินมากมายอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราจะมีอิสระในการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการในแบบที่เราอยากจะใช้มากกว่า โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วได้แรงบันดาลใจนะคะ หรือเอออยากที่จะเรียนรู้ส่วนไหนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะ การบริหารเงิน หรือฟังแล้วเฮ้ยสนใจด้านการเทรดมากเลยนะคะ ที่ฟิล์มบอกว่าเฮ้ยการเทรดเนี่ยมันจะเหมือนช่วยเร่งรอบให้เราอ่ะมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีรายรับที่มากขึ้น นะคะ เป็น leverage ให้กับเรานะคะทำให้เราสามารถปั้นเงินน้อยเป็นเงินมากในเวลาที่จำกัดในเวลาที่น้อยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเรียนรู้เรื่องการเทรดให้มากขึ้น ให้ลึกซึ้งมากขึ้น Boost Camp ครั้งที่สองเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนทางลัดเลยที่จะพาคุณเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดได้อย่างถูกต้องนะคะ คือในแคมป์เนี่ยเราจะสอนทั้งเทคนิคการเทรดตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ โดย Bravo ของเราเนี่ยเน้นใช้หลัก Demand Supply เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Boost Camp ครั้งนี้เราจะเสริมการ confirm จุดเข้าเทรดนะคะ การเทรดแบบระยะสั้น การเทรดแบบ scalping การดูโมเมนตัมราคานะคะ เข้าเทรดในจุดไหนได้เปรียบ เข้าเทรดในจุดไหนได้ปลายไส้ แล้วก็สามารถที่จะ run อาร์ อาร์ ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้นะคะ ก็มาเจอกันวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฟังแล้วเออได้แรงบันดาลใจหรือฟังแล้วเฮ้ยฉันจะต้องรู้สึกว่าฉันจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่ม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
Boost Camp ครั้งที่สอง สามวันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง สาม วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day สอง ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่สาม คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัย และไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน สอง วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์ เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม โนโวเทล รังสิต